ดูดได้แรงส่งได้สูง มีฝาครอบป้องกันการเสื่อมสภาพ ใบพัดทองเหลืองแท้ 100%ปั๊มน้ำออโต้ 550 วัตต์ IMAX ขนาดท่อน้ำเข้าและท่อน้ำออก 1 นิ้ว เสียงเงียบมาพร้อมกับกำลังไฟมอเตอร์ 550 วัตต์ พิเศษมาพร้อมกับฝาครอบ ป้องกันการเสื่อมสภาพของปั๊มน้ำ ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้ง จะวางมุมไหนก็สะดวกทุกที่ ส่งได้สูงถึง 40 เมตร ดูดได้ลึกถึง 9 เมตร มีอัตราการดูด 35 ลิตรต่อนาที มาพร้อมกับสวิตช์ออโต้ที่จะทำการตัดอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งาน และจะเปิดอัตโนมัติเมื่อใช้งาน ใบพัดทองเหลืองแท้ 100% ตัวเครื่องมีครีบระบายความร้อนอย่างดี มีระบบ IP44 กันน้ำได้ 100% ตัวเครื่องมีการเคลือบสนิมอย่างดี หากท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อและติดต่อสอบถามได้ทาง inbox เลยครับ